เจ้า วันนี้นำเสนอเมนูคั่วเห็ดถอบเจ้า โอเค เดี๋ยวไปชมวิธีทำกั๋นเจ้า เห็ดมาล้างก่อนเจ้า เจ้า เวลาล้างเห็ดถอบนี่ล้างหื้อมันหมดๆ เลยเจ้า เพราะว่าทรายมันนัก แช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มือถูๆๆ แบบนี้ แนะนำล้างหลายๆ น้ำเลยเจ้า ก็มีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว กะปิ อันนี้จะเป๋นหมูสับเจ้า หมูสับ แล้วก็ยังมีใบมะกรูดหั่นฝอยเจ้า โอเค เฮามาตำน้ำพริกก่อนเจ้า เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่กะปิเจ้า กะปิหน้อยนึ่ง โอเค พริกตำเรียบร้อยแล้วเจ้า
เจ้า ต่อไปเฮามาซอยเห็ดถอบเจ้า
เจ้า ช่วงนี้เห็ดถอบขาวหมดเจ้า ขาวหมดหมายถึงเหลือก้าดำ ถ้าเจอมันดำๆ นี่เฮาก็เอามาผัดเจ้า มาผัด มาคั่ว เห็ดถอบตี้เฮาซอยเรียบร้อยแล้วเจ้า เจ้า ตั้งไฟใส่น้ำมันหน้อยนึ่ง อันนี้เป๋นพริกตี้เฮาโขลกตะกี้เจ้า เสร็จแล้วก็เอาหมูลงเจ้า เสร็จแล้วก็เอาเห็ดถอบลงเจ้า เจ้า พอเฮาผัดไปมันแห้งล้ำไป เฮาก็เติมน้ำหื้อหน่อยเจ้า จากนั้นก็เติมน้ำปลาเจ้า แล้วก็ผงชูรสใส่ตามชอบเลยเจ้า แล้วก็ใบมะกรูดเจ้า นี่เป๋นใบมะกรูดหั่นฝอยเจ้า โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เป๋นคั่วเห็ดถอบเจ้า ใส่หมูสับ โอเค ขอบคุณเจ้า ฝากกดติดตามตวยเจ้า โอเค คั่วเห็ดถอบใส่หมูสับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า